มาออกแล้ว ขณะนี้ฟลอริดาเป็นตัวนำตามมาด้วยสุก้าสุก้า และฮูลาแคน ขณะนี้สุก้าสุก้ายังคงเป็นตัวนำอยู่ตามมาด้วยฮูลาแคนและหนึ่งนฤมิต ตัวต่อมาสเพนเดอร์ ที่โค้งไปสามฟลอริดายังคงเป็นตัวนำอยู่ตามไปด้วยฮูลาแคน หนึ่งนฤมิตสเพนเดอร์ และทองเพิ่มพูน ที่โค้งไปสองออกทางตรงฟลอริดาก็ยังคงเป็นตัวนำอยู่ ฮูลาแคนที่สอง ขณะนี้ฟลอริดาเป็นตัวนำฮูลาแคนที่สอง ขณะนี้ ขณะนี้ฟลอริดาเป็นตัวนำสเพนเดอร์ที่สองหนึ่งนฤมิตที่สาม มาออกแล้ว ขณะนี้ฟลอริดาเป็นตัวนำตามมาด้วยสุก้าสุก้า และฮูลาแคน ขณะนี้สุก้าสุก้ายังคงเป็นตัวนำอยู่ตามมาด้วยฮูลาแคนและหนึ่งนฤมิต ตัวต่อมาสเพนเดอร์ ที่โค้งไปสามฟลอริดายังคงเป็นตัวนำอยู่ตามไปด้วยฮูลาแคน หนึ่งนฤมิตสเพนเดอร์ และทองเพิ่มพูน ที่โค้งไปสองออกทางตรงฟลอริดาก็ยังคงเป็นตัวนำอยู่ ฮูลาแคนที่สอง ขณะนี้ฟลอริดาเป็นตัวนำฮูลาแคนที่สอง ขณะนี้ ขณะนี้ฟลอริดาเป็นตัวนำสเพนเดอร์ที่สองหนึ่งนฤมิตที่สาม
ห้าหกโอ้โห
ห้าหกห้าหก ใช่แปด